five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นเนาะเรามาดูภาพ Time Frame Day กันก่อนนะครับว่าเมื่อวานนี้เป็นยังไงนะครับ ราคานะครับมีการทำ high นะครับ แต่ว่าปิดเป็นแท่งสีแดงนะครับ หรือว่าเป็น pin bar แบบนี้นะครับ มีโอกาสนะครับที่ราคานะครับอาจจะกลับตัวลงต่อได้นะครับในวันนี้ ประกอบกับเรื่องของโมเมนตัมนะครับตัวของ Stochastic อ่าขึ้นมาอยู่ในโซน overbought เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมีการกลับตัวลงก็เป็นได้นะครับ และ pattern หนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับที่อาจจะเกิดได้นะครับ นั่นคือ pattern double top นะครับใน time frame day นั่นเอง และถ้าเกิด double top จริงนะครับ อาจจะมีการลงแรงนะครับถึงระดับ สองพัน เลยก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับว่าวันนี้เราจะเทรดยังไง ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เมื่อวานนี้ ก็เราได้ให้แผนไปนะ ราคาก็มาตามเป้าของเราเลยนะครับ ส่วนแผนวันนี้นะเป็นแบบที่เห็นหน้าจอตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ตอนแรกก็ยังไม่ได้เป็นหน้าจออย่างนี้หรอก ผมอัดคลิปไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่าเสียงไม่เข้านะครับ ก็เลยต้องมาอัดใหม่ เลยขออิงภาพนี้ให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณนี้เจ็ดแปดนะครับ มีโอกาสสองมีโอกาสนะครับทั้งขึ้นทั้งลงเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะให้ทั้งแนวรับแล้วแนวต้านไป โดยแนวต้านของเรานะครับ อยู่บริเวณเดิมนะ ประมาณสัก สองสามเก้าสอง นะครับ จนถึง สองพันสี่ร้อย นะอ่าแต่ถ้าใช้ order block เนี้ยก็จะเป็น สองสามเก้าหนึ่ง ถึง สองสามเก้าห้า นะครับ ผมคิดว่าโซนเดิมมัน make sense แล้วนะครับ ก็เลยเอาเป็นโซนเดิมตรงนี้ อีกแนวต้านหนึ่งนะครับ คือ สองพันสี่ร้อยสิบ นะครับอ่าถ้าราคาขึ้นไปอาจจะมีการพักตัวลงมาได้นะครับอ่าส่วนแนวรับนะครับ แนวรับแรกเราอยู่ที่ สองสามเจ็ดสาม นะครับ ก็คือเป็นเส้นแนวนอนตรงนี้อ่ะอีกอันนึงนะครับ แนวรับหนึ่งของเราคือเส้นแนวนอนนี้นะครับ คือ สองสามห้าแปด นะ และถ้าหลุดมาได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ สองสามสี่แปด ส่วน demand ที่น่าสนใจเลยคือ สองสามสองแปด ถึง สองสามสามห้า นะครับ และอีก demand หนึ่งนะครับ คือ สองสามสองสาม นั่นเอง อันนี้ก็คือบทวิเคราะห์ประจำวันนี้ครับเพื่อนๆ ก็มีโซนที่รอให้เราเล่นเยอะแยะเลยนะ ถ้าระหว่างทางเราก็ไม่ต้องเล่นนะ เออ เรารอให้เป็นดีกว่านะครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Duotrader ด้วยนะครับ และถ้าใครอยากพูดคุยกับพวกเรา Duotrader ก็สามารถ แอด Line Official at Duotrader มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือจะคลิกลิงก์ใต้ description นี้ก็ได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า หรือถ้ามีอะไรสำคัญนะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ